ครับสวัสดีครับกะกลับมาพ้อกันกับช่องบ่าววินริมเลิงคือเก่านะครับเนาะอันมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งต่อจากมื้อวานเนาะที่ว่าผมเอาหัวอาหารให้ปลาโดยการใส่ปลาขี้เดือดนะครับเนาะว่าปลานี่เขากินหลายบ่มื้อนี้ผมก็เลยสิพาย่างมาเบิ่งว่าที่ให้เขากินเมื่อวานนี่เขากินอีหลีบ่นะครับเนาะอ่ะอ่ะนี่ครับผม ก็จะเหลือเศษนิดหน่อยนะครับเนาะ จากมื้อวาน ที่ ได้ทำการเอา ปลาขี้เดือดให้เขากินเนาะครับเนาะในการให้หัวอาหารของเขาครับผม นี่แหละครับ ว่าปลาบู่นี่เขากินอีหลีนะครับเนาะบ่แม่นว่าเขาบ่ได้กินเนาะ นี่แหละครับก็คือว่าปลาบู่นี่เขาก็จะกินพวกปลาสดเป็นหลักอยู่แล้วเนาะครับเนาะ นี่แหละครับที่ให้เมื่อวาน กระชังปลาหน่อยที่ให้ไปเมื่อวานนะครับเนาะเบิดเลยครับบ่เหลือครับผมนี่แหละครับ ที่โยนให้เมื่อวานนะครับเนาะบ่เหลือเลย กินเบิดเลยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ บ่เหลือครับผมเบิด เพราะว่า ปลานี่เขาก็จะกิน หลายเนาะครับเนาะปลาบู ก็คือจั่งคนแหละครับช่วงกำลังอยาก กินกินเก่งครับผมลูกปลาบู นี่แหละครับอันนี้จะเป็น ที่ว่าอยู่ในกระชังปลาน้อย ที่เราได้ให้อาหารปลาไปเมื่อวานเนาะครับเนาะ นี่นะครับ การกินของเขาก็กินหลายครับผมแทบบ่เหลือเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับนะครับก็จะเป็น จิ๋วนะครับเนาะนี่ครับ ก็จะเป็นคอกปลาบูจิ๋ว คัดปลาบูอ่าตัวน้อยออกมาเนาะครับเนาะกระชังนี่ครับ เขาก็ให้อาหารเขานะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมให้นี่ผมจะให้มื้อเว้นมื้อนะครับเนาะผมไม่ได้ให้ทุกมื้อ จะมีปลากระเดิดแน่ปลาซิวแน่นะครับเนาะปะปนกันไปแล้วก็เป็นอาหารที่เราผสมเองเนาะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้เป็นบ่อบ่อน้อยนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อ อ่าไปเบิ่งบ่อใหญ่นะครับเนาะที่นี่ไปเบิ่งบ่อบ่อใหญ่ที่ให้ไปเมื่อวานให้กันเนาะ นี่แหละครับกับบรรยากาศครับผม อันนี้ก็ผักกระแยงคือเก่าครับ บรรยากาศใต้กอไผ่ร่มรื่นครับผม อันนี้ก็หลายคนสงสัยว่าย่างไกลไปไกลมามันคืออหย่างนะครับอันนี้ผมก็ สารพัดหอยครับผม หอยปังหอยเชอรี่นะครับ นี่แหละครับ ก็ได้ปลาไหลมาสองสามตัวกับปล่อยลงในนี่ให้กันครับ เราเฮ็ดแบบว่าเป็นการเกษตรผสมผสานเนาะเลี้ยงสัตว์ผสมผสานไปครับผม ในยุคนี้นะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นไข่บักหอยปังครับ ที่ได้มานะครับเนาะก็เอามาใส่ไว้นะครับไข่บักหอยปังครับผม ครับอันนี้ก็จะมีพวก หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หอยปังนะครับเนาะอยู่นี่ครับผม นี่แหละครับ วิถีชีวิตเนาะ แบบบ้านๆครับ หอยเชอรี่หอยปังอยู่นำกันครับ นี่แหละ ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็บ่อหอยครับที่ หลายท่านอาจจะว่าโอ้ย่างไก่ต้นบ่อกลางบ่อกลางเฮ็ดอีหยังเนาะกันนี่แหละครับ เลี้ยงหอยนะครับเนาะ อ่า ต่อไปก็จะมาเบิ่งกระชังใหญ่นะครับที่เราให้มื้อวานว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ที่เราให้ไปหลายๆนะครับ อ่านี่ครับผลตอบรับนะครับ เกือบเบิดนะครับเนาะ อ่าถ้าว่าตัวใดที่เขาเจ้าเน่าจั่งซี้เขาก็จะฟูขึ้นมานะครับ เราก็จั่งมาซ้อนออกซ้อนออกนะครับเนาะ นี่ครับผลตอบรับมื้อวานครับ แทบบ่เหลือเลยนะครับเนาะ กินดีครับ นี่แหละครับสองมื้อให้เทื่อหนึ่งสองมื้อเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ อาจจะมองบ่ค่อยชัดปานใดเนาะครับเนาะตอนนี้เพราะว่ามันเป็นแสงสะท้อนจากท้องฟ้าลงมาเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับบ่เหลือครับผมเบิดเลยครับ กินดีครับ เพราะว่าปลาบู่เขาเป็นกินจุอยู่แล้วนะครับเนาะเห็นไหมครับบ่เหลือเลยครับที่เรา ให้ไปมื้อวานเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิดเลยครับผม เบิดเลยนะครับเนาะ อ่านี่แหละครับผมกลับมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ครับผมนี่แหละครับกลับมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่าการให้อาหารปลาบู่นี่เขากินอีหลีบ่นะครับเนาะก็คือว่าผลตอบรับก็คือว่ากินนะครับกินจนเกือบเบิดนะครับเนาะที่นี่เนาะก็นี่แหละครับผม ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับถ้าเลี้ยงก็เห็นแล้วนะครับเนาะว่าการที่เขาให้อาหารปลาบู่ลงไปนี่เขากินเขากินอีหลีบ่นะครับเนาะก็คือว่าเขากินจริงนะครับผมเพราะว่าปลาบู่เขาจะกินพวก ปลาปลาสดเป็นหลักเนาะครับเนาะนี่แหละครับก็คือว่ามันก็เป็นวัฏจักรของเขาอยู่แล้วนะครับเนาะเขาก็จะกินของเขาไปนะครับเนาะ อ่าแฮ่งกินหลายแฮ่งใหญ่ไวนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งขั้นตอนไอ้พามาเบิ่งไอ้บ่อปลาบู่ว่าเขากินอีหลีบ่นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามช่องบ่าววินริมเลิงด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าติดตามคลิปต่อๆไปในเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ